สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจินโอทีซีแท็บขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ว่าถ้าจะทำอย่างไรเนี่ยว่าหรือพาว่าไปธนาคาร ถ้าว่าได้แสนหนึ่งแล้วอีจะช่วยอ้ว
หรือมั่นใจยังไง
มั่นใจเต็มที่
หรือจะบ้าแล้วนะนี่หรือประสาทเสียแล้วนะ
ไม่ ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
อ้วเตือนหรือหรือไม่ฟังอ้วสักคำนะหรือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ค่ะ ว่าเสียได้ค่ะ ว่าเสียได้ค่ะว่าขอโทษลูกด้วย
ไม่เสียได้ตังค์ก็ต้องเสียไป เพราะว่าหรือจะเพิ่มเงินลงไปให้มันอีกทำไม
คน
หรือรู้ได้ไงได้ยังไง หรือจะได้ยังไง หรือลองบอกแผนงานที่หรือจะได้เงินกลับมายังไง
นี่นี่นี่
เออ
นี่ไง
หรือหรือจะเดินได้เงินกลับมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะบอกแล้วไง
ทำไม ทำไมทำไมบอกว่าไง
ยินดี เนี่ยเนี่ยมันจะบอก ว่าให้เราเนี่ยวันนี้โอนเงินเพื่อเพื่อไปจ่ายไอ้ตรงเนี้ยหกหกแสนกว่า แล้วก็เราก็จะถอนเงินได้
หรือเนี่ยนะเข้าล็อกเขาเลยนะเนี่ย
ไม่
เข้าล็อกเขาเลยนะเขาโดนกันอย่างนี้กันทั้งนั้น
ไม่ใช่ว่าว่าต้องเงินตรงเนี้ยว่าต้องได้คืน
ได้คืนยังไง
ได้คืนว่าเดี๋ยว ถ้าเราโอนเข้าไปเจ้าหน้าที่คนเนี้ยเขาช่วยเรา
จะช่วยได้ยังไงทำไมเราต้องเอาเงินเพิ่มไปเพิ่มให้เขาอะ
เพิ่มให้เขา
ถ้าเขาช่วยเขาต้องโอนเงินมาคืนเลย
ไม่ใช่คนละเรื่องคนละคนละหน่วยงาน
อะไรคนละเรื่องวะ
คนละหน่วยงาน
อ่ะหรือติดต่อหน่วยงานที่มันจะโอนเงินมาคืนเลย
นี่ไง
ติดต่อมาเลย
นี่ไงนี่ไงคุณพร้อมชำระรายภาษรายได้ส่วนบุคคลแปดสิบยอดหกหมายคะ
อ่ะติดต่อมา ติดต่อมา
แล้วอีไม่รับสาย
เอ้า
อีไม่รับสาย
ก็มันเริ่มรู้แล้วไงว่าเรารู้รู้ทันมาแล้ว
เฮีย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 ว่าว่าถ้าจะทำอย่างไรเนี่ยว่าหรือพาว่าไปธนาคาร ถ้าว่าได้แสนหนึ่งแล้วอีจะช่วยอ้ว
หรือมั่นใจยังไง
มั่นใจเต็มที่
หรือจะบ้าแล้วนะนี่หรือประสาทเสียแล้วนะ
ไม่ ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
อ้วเตือนหรือหรือไม่ฟังอ้วสักคำนะหรือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ค่ะ ว่าเสียได้ค่ะ ว่าเสียได้ค่ะว่าขอโทษลูกด้วย
ไม่เสียได้ตังค์ก็ต้องเสียไป เพราะว่าหรือจะเพิ่มเงินลงไปให้มันอีกทำไม
คนนี้เขาช่วยเรา
มันไม่ใช่เรื่องรู้จักเขาที่ไหน ไปหามันที่บ้านไป
มาอีอยู่กรุงเทพ
นั่นแหละกูขับรถไปได้ หรือติดต่อเลย บอกจะไปเดี๋ยวนี้เลย ไปหามันที่บ้าน
ไม่เอาไม่เอา
หรือเชื่อเฮียเถอะเสียแล้วเสียไป
ว่ายอมเสียอีกว่ายอมเสียอีก
มันก็ลึกลงมาใหญ่
ช่วย แล้วอีช่วย
อีช่วยยังไง อีรู้จักหรือล่ะ
อี อีไม่รู้จักอีบอกว่าเราเป็นลูกลูกทีมเขา
ลูกทีมอะไรอ่ะ หรือไปทำอะไร
ลูกทีมที่ อ่ะ ลูกทีมที่เราเข้าไปขอขอความช่วยเหลือจากเขา
ช่วยเหลือเขาก็ต้องเอาเงินโอนมาคืนหรือสิหรือทำไมต้องเอาเงินไปลงอ่ะ
ไม่ใช่ช่วยเหลือจากเขา แล้วเขาก็บอกว่าให้เขาเข้าไปในเพจ เพจที่เล่นการพนัน แล้วเขาค่อยๆดึง ก็เมื่อวานดึงออก
นี่แหละ เขาหลอกเลย <laughs> ตายห่าแล้วกู เขาหลอกเลยชัดๆเลยแล้วยังไปเชื่อเขา